ไม่นะเดนจิเราเพิ่งได้คุยกันเองเพิ่งได้รู้จักกันเองเนี่ยทำไมรีบไปซื้อก่อนอะ
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าตายจะได้ก็ดีสมน้ำหน้า
อะไรนะเจ้าหมี นี่ไม่ได้นะนี่มันเพื่อนของเรานะเดนจิอ่ะเจ้าหม
ฉี่ใส่ได้ไหมเนี่ยครับปวดฉี่
ี นี่เจ้าหมีฉันว่านะเหตุการณ์นี้เนี่ย
กดอัดหน้าเลยนี่ตกหลุมด้วยเขี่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 ยหลุม
อีเหม็นสุดๆไปเลยเจ้าหมีทำอะไรน่ะ
ทำไม อยากไปนอนกับเจนจีด้วยหรือเปล่าฮะ
แกนั่นแหละลงไปนานก่อน นี่เจ้าหมีฉันว่านะเรื่องนี้อ่ะเดนจิอ่ะไม่ได้ตายฟรีๆแน่นอนมันต้องมีฆาตกรที่มาจัดการเดนจิอ่ะเจ้าหมีแกว่าหรือเปล่า
ใช่ฉันว่านะเจนจีไม่ได้ตายฟรีๆหรอก
ฮะ
แค่ค่าทำศพก็แพงแล้วเนี่ยตายฟรีที่ไหนล่ะเสียเงินตั้งเยอะเป็นหมื่นเลยเนี่ย
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะฉันหมายถึงว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย มันมีฆาตกรเกิดขึ้น
แต่ว่าไม่ต้องฆาตกรหรอกค่าทำศพมันก็หลายบาทแล้วเนี่ยพวกเราต้องมานั่งจ่ายคนละ 2,000 2,000 2,000 เนี่ยพวกฝังศพกันเนี่ยดูดิ
นี่ มาคิมะเธอว่าไงอ่ะ
ฉันว่านะคดีเนี้ยมันจะต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่แน่ๆเลยอะเธอ
ไอคิมาทำไมเสียงตลกจังเลยอะฮะ
นี่เจ้าหมีหรือว่า power หรือเปล่าเนี่ย
อะไร
ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ แต่ฉันคิดว่ามันต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านี้แน่นอนน่ะ
พาวเวอร์นี่หน้าอย่างดีนะเสียงนี่อยากจะถีบลง
นี่เจ้าหมีฉันว่านะเราต้องไปเรียกโคนันมาแล้ว
อะไร จะเรียกว่าไม่โคนันเนี่ยโคนันเดี๋ยวก็ตายเพิ่มอีกศพหรอกอันนั้นเอาปล่อยเลยปล่อยเลยพออย่าเอามา
แล้วใครจะเป็นนักสืบล่ะ
มันเองก็พอแล้วไม่ต้องเรียกใครว่างั้นน่ะ
โอเคงั้นฉันถามคนแรกก็คือเธอ
อะไรมองอะไรอีกฮะ
นี่ เวลา 11 นาฬิกาแกไปไหนมา
อะไรนะทำไมฉันต้องบอกแกด้วยอ่ะฮะ ตอนแรกฉันนั่งกินไก่อยู่นะเนี่ยไก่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  แล้วพอฉันกินไก่เสร็จปุ๊บมันก็มีตัวอะไรไม่รู้เดินมาไก่ไก่ไก่
ฮะ
เอ้าว่าไงเดนจีเดินมาทำไมมาทำไมฮะ เอ้าไอ้กินไก่ฉันหมดเลยเหรอเนี่ยฮะมาแค่นี้ไปกินไก่โอ้ยมาเลยมาเดี๋ยวนี้เลยมาจ่ายตังค์แทนเลยมา เจ๊กเจ๊กเจ๊ก ไอ้นี่แกเจ้าเดนจีว้า ออกไปไกลเลย
ฮะแกสะดุดแบบว่าเปลือกกล้วยแล้วล้มเนี่ยนะ <laughs> โอ้โห
ใช่สะดุดปวดกล้วยอารมณ์เลยเนี่ยดู
อะไรเนี่ยสรุปแกไม่ใช่ฆาตกร ฮะแล้ว
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่ฆาตกรพวกแกต่างหากที่เป็นฆาตกร
ใครกันเนี่ยแกนี่เหรอหรือว่าอาคิมะ หรือว่าพาวเวอร์นี่ พาวเวอร์ตอนนั้นน่ะเวลาตอนเที่ยงเนี่ยไปไหนเนี่ย
ฉันเห็นเดนจิจมน้ำอยู่ฉันอธิบายได้นะ เดนจิกำลังว่ายน้ำอยู่ และทีเนี้ยฉันเห็นท่าทีไม่ดีว่าเดนจิ
กำลังจะจมน้ำฉันก็เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วย
เพราะว่าเดนจิอาจจะเป็นตะคริวก็ได้นะฉันเลยต้องรีบลงไปช่วยเดนจิอ่ะ และทีเนี้ยฉันก็เห็นว่าเดนจิกำลังสลบไปฉันก็เลยจะผายปอดให้อ่ะนะแต่เรื่องราวไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
นี่หลบไปพวกไม่สวยเดี๋ยวฉันจัดการเอง เดนจิสุดที่รักของฉันเดี๋ยวฉันผายปอดให้นะ เนี่ยจะไปไหนล่ะเดนจิลาฉันด้วยสิ ฉันไม่สวยตรงไหนเนี่ยฉันออกจะเชฟบะดู
เรื่องราวก็เป็นอย่างนี้แหละที่ฉันเล่ามาฉันไม่ได้เป็นคนทำจริงๆนะ
เอ๊ะอย่างนี้พาวเวอร์ก็ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยเจ้าหมีเอายังไงดีเนี่ย
ตัวดีเลยเนี่ยตัวดีเลยเนี่ยมันเป็นผู้ต้องสงสัยมันทำให้เดนจิวิ่งหนีบอกไว้ก่อนเลย
แต่ว่านะเขาช่วยเดนจิไว้นะในการจมน้ำอ่ะเจ้าหมีไม่ใช่พาวเวอร์แน่นอน
ช่วยอะไรล่ะช่วยเรียกพยาบาลมาผายปอดเดี๋ยวนะนี่แกจะบ้าอะไรฮะดู
<laughs> นี่แต่ว่าเดนจิก็ไม่ได้เป็นอะไรหรือว่า
ฮะ ไม่เป็นไรอะไรเนี่ย
สองคนนั้นแน่ๆนี่
มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อะเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อะกินอ้วกขึ้นสมองแล้วก็เป็นลมตาย
ไม่ใช่นะคุณตำรวจเขาก็บอกว่าไม่ใช่กลิ่นอ้วกนะแต่ว่าเอ๊ะ คนนี้แหละน่าสงสัยสุดๆเจ้ามาคิมะ
ฉันว่าเธอคิดไปเองแล้วนะจะมาหาเรื่องปรักปรำฉันโดยที่ไม่มีหลักฐานไม่ได้นะ
เอ้าแล้วเวลาตอนบ่ายอ่ะ
โกหกสามหาว
ใช
สามหาวสามหาวมากแกสามหาวมาก
่ นี่ไม่ใช่ศาลเจ้าหวี เราคือนักสืบ
นะ ให้ผู้อีกคำเพื่อหรอ
ฉันคือนักสืบต่อตอร์ปิโดเข้าใจมะ
นักสืบอะไรแกไม่ได้นักสืบหรอกแกนักดูดซ่วม
ดูดซ่วมอะไรล่ะมาคิมะตอนบ่ายอ่ะไปไหนมา
ไปไหนมันก็เรื่องของเขาไม่ใช่หรือไงฮะ
ก็ นี่แกหลบไปฉันจะฟังมาคิมะพูด
ถามจัง เนี่ยผู้ต้องสงสัยอะแกเหมือนที่สุดแล้วผู้ต้องสงสัยอะ
หลบไปเจ้าหมี
ทำเป็นคนดีอะอาจจะพลิกผันมาเป็นแกก็ได้เนี่ย
คือตอนนั้นน่ะนะฉันก็ออกไปซื้อของข้างนอกแล้วฉันก็โดนกลุ่มจิโก้ล้อมไว้เหมือนหาเรื่องอ่ะ
เฮ้ยน้องสาวไปเที่ยวไหมจ๊ะแล้วเดี๋ยวมีเงินเท่าไหร่เนี่ยพี่ขอดูหน่อยได้ไหม อย่าขัดขืนสิมานี่มาไปเที่ยวกับพี่ดีกว่านะเอ้ยอะไรตัวอะไรเฮ้ยไอ้ข้างๆแกตัวอะไรเฮ้ย เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ยอย่าทำซ่ารู้จักได้ไหมลูกปืนเนี่ยลูกปืน
และหลังจากนั้นไม่นานเดนจิก็มีอาการแปลกๆมันจะเข้ามาทำร้ายฉันนะฉันก็เลยจะต้องหนีออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดเฮ้ยเดนจิอย่าทำอะไรฉันนะฉันกลัวแล้วเดนจิอย่าเข้ามานะอย่าอย่าฉันกลัวนะเดนจิแกอย่าเข้ามาเอ้ยไม่อยู่แล้ว
เอ๋ เมื่อกี้ฉันชนอะไรอ่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีนี่นาหรือว่าจะเป็นผีสิง ไม่นะ ไม่ ฉันไม่ผิดนะ ไปแล้ว
เอ้านั่นมันคุณยายแกลบนี้นี่นาแล้วทำไมเดนจิแกมานอนอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ยง่วงนอนเหรอเออที่บ้านไม่มีให้นอนหรือไงล่ะเนี่ยฮะ
วะ
อ้าวอ้าว
เอ้า
นี่
นี่ไม่ใช่ฉันนะไม่ใช่ฉันฉันไม่ใช่ฆาตกรนะ
หน้าตาก็น่ากลัวอยู่แล้วยังเป็นฆาตกรอีกเหรอฮะแกนี่
นี่ฉันไม่ใช่ฆาตกรนะฉันขับรถของฉันดีๆอ่ะ
ขับรถแต่แกไปชนมันไม่ใช่หรือไงฮะแล้วเนี่ยดูเจ้าเดนจิจะว่ายังไง
ใช่ใช่เจ้าเดนจิฮะ
เอาต่อ ศพเดนจิหายอ่ะ
อะไรเหรอ ฮะอะไรนะ
ศพเดนจิหายใครขโมยศพเดนจิ
ไม่จริงอ่ะไหนดูสิ
ฆาตกรนี่ไงฆาตกรต้องขโมยศพเดนจิเอ้าแกนี่แกกินเดนจิเข้าไปแล้วใช่ไหม
เอ๊ะ เดี๋ยว เดนจิทำไมหายไปอ่ะ
แกกินเดนจิ แกกินเดนจิเข้าไปข้างในใช่ไหมแกกินเดนจิใช่ไหมฮะฮะ
นี่ ไม่ใช่ฉันนะฉันไม่ใช่ฆาตกรแล้วฉันไม่ใช่เอาศพเดนจิไปด้วยนะ
ฮะ ศพเดนจิจะหายไปไหนถ้าแกไม่ได้กินเข้าไปเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ฉันจริงๆ
นั่นละสิเจ้าหมีอาจจะไม่ใช่แกรนนี่ก็ได้นะ
แล้วใครเป็นคนกินเดนจิฮะแกเป็นคนกินเดนจิใช่ไหมยอดต่อตอบิโดเดนจิถึงได้หายอย่างเงี้ยฮะ
ฉันไม่ได้กินสักหน่อยลองถามพาวเวอร์สิ
ไหนพาวเวอร์สรุปแกกินศพเดนจิเข้าไปใช่ไหมฮะหรือยังไงไม่ใช่ใช่ไหม
เจ้าหมี
นี่แกเดนจิแกกินศพตัวเองเข้าไปข้างในใช่ไหมฮะถึงแกฟื้นออกมา
ไม่ใช่
เอา
นั่นมันเดนจิตัวจริง
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วไป
ไงฉันมีผีเป็นเพื่อนแล้วเหรอ
นี่แกนี่อยู่ไปคนเดียวเถอะไปเพ่นแล้วพวกเรา ไม่เดนจิเป็นผี
เดนจิเป็นผี
เอาขโมยรถแกนี่ด้วย
รอด้วยรอด้วยรอด้วยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เอาเดี๋ยว
เดนจิเข้าไปนั่งด้วยไป
เดนจิ ไม่ผีเดนจิมันนั่งรถ
ไป ผีเดนจิไป
ไม่เอาพวกเราเดนจิมันลงแล้วไป
ไปเร็ว ไป
หนีแล้ว
ไปเดนจิมันขับรถไปแล้วเดนจิมันขับรถไปแล้วหนีเร็วไป
ไม่
ไป
เอ๊ะเดี๋ยว
ไป เดี๋ยว
เจ้าผีมันขับรถได้ด้วยเหรอ
อะไร เราต้องดูให้แน่ใจว่ามันเป็นผีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวดูสิ
ไหนมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยนี่ไง
ไหนอะ นี่ ไงมันมาแล้ว
เอาบาซูก้ายิงเลย
ยิงดูเลย มันใกล้ยิงไปให้หมดเลย
โอ้โหนั่นไง
ตู
นี่ไม่ต้องสืบละฆาตกรตัวจริงก็คือแก
ไอ้ที่ไหนเรามันเป็นศพแล้วไม่เกี่ยวไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฆาตกร
วายฆาตกรหม
ฉันไม่ใช่ฆาตกีรไม่ต้องปิดีปากปิดปากก่อนปิดปาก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 ีให้หมดปิดปากให้หมด
ฆาตกรหม วาย วายฆาตกรหม วาย วายไปแล้วจ้า
ปิดปากปิดปากปิดปากให้หมดปิดปากปิดปากคนทั้งเมืองปิดปากให้หมดฉันไม่ใช่ฆาตกรฉันบอก
เดนจิ bye bye ฆาตกรหมี
ฉันไม่ใช่ฆาตกรปิดปากให้หมดปิดปากปิดปากให้หมด
bye